ค่ะวันนี้จะมาแนะนำโต๊ะกลางนะคะ โต๊ะกลางคืออะไร และวางตรงไหนของบ้านนะคะ โต๊ะกลางเนี่ยจะเหมาะสำหรับวางไว้ห้องนั่งเล่น หน้าโซฟาหรือหน้าทีวีบางบ้านเนี่ยสามารถนำโต๊ะกลางเนี่ยไปวางเป็นโต๊ะข้างได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งดีไซน์ที่เราจะแนะนำวันนี้จะเป็นดีไซน์วงกลมสองวงซ้อนกันนะคะ และพิเศษมากๆเลยสามารถปรับขนาดให้เล็กหรือใหญ่ได้ตามความต้องการเลย ลูกค้าบางคนอาจจะงง เอ๊ะ ปรับยังไง เดี๋ยวเรามาปรับให้ดูกันค่ะ ซึ่งจะเป็นวงกลมสองวงแบบนี้นะคะ แล้วเราสามารถยกขยับออกได้ ให้มีขนาดกว้างขึ้น หรือถ้าบางบ้านนะคะ มีพื้นที่จำกัดแล้วก็ขยับให้มันอยู่ชิดกันแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของวัสดุเนี่ยตัว top ของโต๊ะตัวใหญ่อันนี้นะคะ จะ top เป็นกระจกนิรภัยหรือที่เรียกว่ากระจก temper ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นหินชนวน ซึ่งหินชนวนเนี่ยจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการกันความร้อนกันรอยขีดข่วนและแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ ดีไซน์ลวดลายจะเป็นตามธรรมชาติเลย พิเศษกว่านั้นสำหรับลูกค้าบ้านไหนที่ของเยอะต้องการเฟอร์นิเจอร์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเก็บของได้จุนะคะ ตัวนี้ก็เป็น item ที่ตอบโจทย์อีกเช่นกันค่ะ ก็คือมีลิ้นชักเก็บของนะคะสองลิ้นชักเลยแบบนี้นะคะ และลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ